ปกตัวนี้นะคะเราไม่ได้ใส่ผ้าแข็งเลยนะคะ ทรงเขาจะประมาณนี้นะคะค่อนข้างจะชิดคอ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยพี่หงไม่ใส่ผ้าแข็ง แต่ว่าปูผ้ากาวอย่างเดียวนะคะทั้งตัวนอกและตัวใน ปูกาวเยลซี่ค่ะ ความที่เขาเป็นผ้าบางเนี่ย ตัวจริงนะคะพี่หงจะปูกาวเยลซี่2ชั้นนะคะแต่ตัวหลบเนี่ยค่ะพี่หงใช้ผ้าซับในหลบผ้าซับในพี่หงจะปูกาวแค่ชั้นเดียว นะคะอันนี้หลบมาแล้ว อันนี้ด้านนอกนะคะทีนี้เราจะมาแต่งเส้นคอแล้วค่ะ อันนี้คือเส้นที่เราเดินออกมาข้างนอก จากแนวกิ้งนะคะเราเดินออกมาข้างนอกแล้วทีนี้เราก็แต่งหัวผ้านะคะ แต่งหัวผ้าจากแนวที่เราเดินเนี่ยค่ะให้เหลือแค่กระเบียดเดียว แต่งก่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินล็อกนะคะล็อกผ้าตัวบนกับตัวล่างนะคะ ให้เขา ไม่ขยับนะคะล็อกเขาไว้เลยค่ะพร้อมที่จะไปเข้าคอตัวนี้พี่หงจะเข้าแบบคอบัวนะคะนำปกไปใส่แล้วก็มีตัวซับไหล่อะค่ะหลบอีกทีหนึ่ง หัวผ้าเนี่ยต้องตัดให้เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ไปเดินล็อกล็อกเสร็จแล้วเนี่ย หากึ่งกลางค่ะจับทบกันอย่างนี้เช็คนะคะ เช็คความสูงของปกด้วยนะคะโดยยึดหลัก ยึดสันข้างบนเนี่ยเป็นหลักนะคะอันนี้พอเขาเป็นคอมนเราก็ต้องยึดจุดที่เขามนข้างบนเนี่ยค่ะ ให้ตรงแล้วก็แต่งตรงนี้ให้เท่ากันนะคะถ้าเขาไม่เท่าเราก็ต้องแต่งให้เขาเท่ากัน ไล่อย่างนี้นะคะ ยึดอันใดอันหนึ่งจะอันบนหรืออันล่างก็ได้นะคะให้เขาเท่ากัน แล้วตรงนี้เราก็คลิปกลางค่ะ คลิปลงไปตรงนี้ตรงนี้จะคือกลางหลังนะคะจับคอหน้าชนกันตะเข็บ เส้นตะเข็บนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นรังห่วงดังนั้นข้างขวาจะทำรังห่วงข้างซ้ายจะใส่ลิ้นนะคะแล้วก็จุดที่เข้าคอเนี่ย ก็คือจุดกลางหน้าเลยนะคะ จับอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึง พยายามให้ตะเข็บบ่าเนี่ย เขาตรงกันนะคะ แล้วเราก็หากึ่งกลางค่ะ ตัวเสื้อก็เช่นกันตัดตะเข็บให้เหลือแค่กระเบียดเดียวให้เท่ากับตัวปกเสื้อนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเข้าเราจะได้ไม่ต้องกัดเข็มหมุดสามารถเย็บได้เลยค่ะ อันนี้คือกึ่งกลางนะคะ ก็เราก็เช็คอย่างนี้ค่ะ ตรงริมปกตรงนี้นะคะ วางท่าไปก่อนไม่ต้องไปดึงนะคะ วางปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็ ให้กลางหลังเนี่ยค่ะ ตรงกับคอหลังนะคะ ตรงกับคอหลังแล้วเราก็ไล่อย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าระยะบ่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็มาร์คเครื่องหมายลงไปค่ะ เวลาเข้าคอ อันนี้คอข้างขวานะคะ แล้วทีนี้เราก็เช็คคอข้างซ้ายค่ะ เช็คทีละฝั่งนะคะ
อันนี้จะเป็นเข้าคอแล้วนะคะ ปกตั้ง อันนี้คือปก อันนี้คือตัวเสื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยนำซับ ไหล่มาหลบอีกทีหนึ่ง เราไม่ต้องเนาเลยนะคะ ปกเนี่ยค่ะ เราเดินยึดแผ่นบนแผ่นล่างให้ติดกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราเช็คระยะ บ่าอยู่ตรงนี้ กลางหลังอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ยึดแต่ละจุดให้ตรงกันค่ะ เข้าแบบนี้จะง่ายกว่า แล้วก็ตัวปกเนี่ยระวังอย่าให้เขาหย่อน อย่าให้เขา หย่อน จับให้เขาตึงเรียบๆนะคะ ดูเส้นได้อะค่ะ เพราะว่าเราเดินเส้นคอเอาไว้ แล้วเราก็เดินล็อกปกใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ยึดเส้นได้เป็นหลักเลยค่ะ พี่หงยังไม่ได้ขีบคอนะคะ เพราะว่าเราตัดหัวผ้าเล็กแล้วเราสามารถเดินได้เนี่ยค่ะ เราก็เช็คบ่านะคะ ตรงนี้คือบ่า มาร์กตำแหน่งให้ตรงกัน แล้วก็เส้นเนี่ยเวลาเราจับแล้วเนี่ยเขาก็จะโค้งตามรูปนะคะ เรายังไม่ขีบคอนะคะ ถ้าขีบแล้วเดี๋ยวคอจะกว้างค่ะ เดี๋ยวเรานำ ซับในประกบแล้วเราค่อยขีบคอค่ะ คอตั้งเนี่ยเข้าได้หลายแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง กรณีที่เราไม่ใส่ผ้าแข็งนะคะ แล้วแต่เราจะดีไซน์ทรงปกอะค่ะ พอเรามาถึงบ่าแล้วเราก็เล็ง จุดต่อไปนะคะ เส้นกลางหลังค่ะ อย่าให้เขาเหลือนะคะ พอเราเล็งกลางหลังแล้วเราก็เล็งบ่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้คอกำลังเข้ามาจะสุดคอแล้วนะคะ ตอนนี้จะจับยากเราต้องใช้ครีมช่วยแล้วนะคะ เพราะว่า มือเราจะจับไม่ได้ละนะคะ เราก็จะใช้ครีมช่วย แล้วก็อย่าเหยียบไวนะคะ เล็งเส้นให้ตรงกัน ดูจุดของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จับคีบเอาไว้นะคะแล้วเราก็เล็งเส้นของมุมคอกับมุมปกเนี่ยค่ะให้เขาตรงกัน การที่เราตัดหัวผ้าเนี่ยจะทำให้เราจับงานได้ง่าย ตัดหัวผ้าซะก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เดินย้ำนิดเดียวค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะเดิน ซับในอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องย้ำเยอะนะคะ มันจะย่น เราก็มาดูซิว่า ต้องมีการเลาะไหมนะคะ คือเช็คว่าแนวคอเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ลิ้นนะคะอันนี้คือข้างซ้าย นะคะ เช็คคอซะก่อน ว่าได้ตาม ลิ้นรังห่วงเนี่ยที่จริงวางที่หลังจะดีกว่าพอดีพี่หงไปวางก่อนนะคะ คือวางได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าวางที่หลังเนี่ยจะวางง่ายกว่า เราก็เช็คนะคะว่า ต้องจับตัวนี้พับนะคะแล้วก็ตัวนี้หลบลงไปเนี่ยค่ะ นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วทีนี้เราก็นำซับในนะคะ มาเย็บได้เลยก็เข้าตรงคอก่อนอย่าเพิ่งเข้าสาบหน้า อย่าลืมวางลิ้นด้วยนะคะ อันนี้เวลาเราเข้าคอเสร็จแล้วนะคะเราจะนำตัวซับในเนี่ยหลบ เราจะวางซับในข้างล่างแล้วก็ ส่วนปกกับตัวจริงนะคะที่เรา เย็บติดกันแล้วเนี่ยอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะเราถึงจะจับเขาได้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็เล็งเส้นนะคะ ยังไม่ต้องขลิบผ้านะคะ ตัวเนี้ยเขาก็จะโค้งตามตัวซับในนะคะถ้าวางซับในอยู่ข้างบนเนี่ยจะทำให้เย็บยากนะคะวางซับในอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บไปค่ะ เล็งเส้นได้ทีนี้เราก็เล็งไหล่ด้วยนะคะ เล็งไหล่ของตัวเสื้อกับตัวซับในนะคะให้ตรงกันเดี๋ยวกลับออกมาแล้วตำแหน่งหัวไหล่จะได้ไม่ขยับกัน เราเย็บซับในเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ อันนี้คือตัวซับใน เย็บโดยที่ไม่ต้องเนานะคะ ถ้าเนาเนี่ยจะจับยากกว่านะคะเพราะว่าเขาจะขืนผ้า ทีนี้ เราก็จะมาขีบแล้วค่ะ ขีบแล้วก็จะไปกดกันแลบนะคะ จับตั้งเขาดีๆนะคะเขาจะโค้งไง แล้วก็ขีบให้เขาเป็นเส้นตรงขีบทุกระยะ1เซนนะคะ ขลิบจนรอบเลยค่ะคือคอที่เราขลิบแล้วนะคะ เขาก็จะโค้งได้ละนะคะ หลังจากขลิบแล้วเนี่ยเขาก็จะโค้งได้นะคะทีนี้เราก็จะกดกันแรบ ด้านในนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าเขาพลิกไปพลิกมาค่ะแล้วก็เพื่อความแข็งแรงของตะเข็บด้วย อันนี้คือด้านในนะคะที่เราขลิบนะคะเขาก็จะแยกออกจากกัน พร้อมที่จะ ดัด เราก็พร้อมที่จะดัดเขาได้ละดัดให้เขาโค้งเป็นรูปทรงนะคะ จับผ้าตรงนี้ให้เขาโค้งเป็นรูปทรงนะคะ ฝั่งที่เราจะเดินกดเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปคำนึงถึงด้านตัวเสื้อนะคะ คำนึงถึงฝั่งซับในอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะตรงเนี้ย เราจะต้องให้เขาแยกออกมาให้เต็มที่นะคะ